ข้อตกลงข้อที่ 3 ก็คือมัดพรรคเพื่อไทยว่าจะต้องสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จให้จงได้ การที่ พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลออกแถลงการ ข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยซึ่งมี 4 ข้อเกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรและตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมจะสรุป ให้ท่านทั้งหลายฟัง 4 ข้อที่ท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกลพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาอ่านที่โรงแรมแลงคาสเตอร์ เมื่อประมาณก่อน 2 ทุ่ม ในข้อที่ 1 ก็คือเสนอชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรและพรรคก้าวไกลได้รองประธานสภาคนที่ 1 พรรคเพื่อไทยได้รองประธานสภาคนที่ 2 ซึ่ง ชื่อก็แพมออกมาแล้วว่าพรรคก้าวไกลรองประธานสภาก็คือคุณหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาส่วนพรรคเพื่อไทยที่จะขึ้นมาเป็นรองประธานสภาก็คือคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ส่วนข้อ 2 ประธานสภาและรองประธานสภาจะต้องผลักดันวาระที่ทำให้ รัฐสภาไทยนี่กลายเป็นรัฐสภาก้าวหน้า เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชน ข้อที่ 2 นี้ก็เป็น หลักการทั่วไปนะครับหลักการทั่วไป ส่วนข้อที่ 3 นี่คือจุดสำคัญนะครับ ที่เรามองว่าเรื่องนี้ ทำให้เกิดเกมพลิก นั่นคือข้อตกลงเรื่องประธานสภาและรองประธานสภานี้เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพระหว่าง 8 พรรคในการจัดตั้งรัฐบาล เสนอและสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี อย่างสุดความสามารถ ย้ำนะครับ ข้อที่ 3 นี่ข้อตกลงนี้เพื่อที่จะเสนอและสนับสนุน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ โดยดำเนินการ ตามข้อตกลง MOU ที่ได้ลงนามร่วมกันไว้ในวันที่ 22 พฤษภาคม ข้อตกลงข้อที่ 3 ก็คือมัดพรรคเพื่อไทย ว่าจะต้องสนับสนุน หัวหน้าพรรคก้าวไกล นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จให้จงได้ นั่นหมายถึงว่าสุดความสามารถนะเพื่อไทยจะบิดพลิ้วไม่ได้ ข้อที่ 4 นี่ก็เป็นข้อสำคัญนะครับส่วนข้อที่ 4 นั้นเนี่ยผมก็มีความวิตกกังวลลึกๆของผมนะเดี๋ยวจะอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟัง ข้อที่ 4 พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยยืนยันร่วมกัน ให้ความเห็นชอบกฎหมายสำคัญเพื่อประชาชนซึ่งรวมถึง การนิรโทษกรรม คดีแสดงออกทางการเมือง และ การแก้ไข กฎหมายเกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ได้แก่ ร่างพระราชบัญญัติ จัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก และ ร่างพระราชบัญญัติ การรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ตามที่พรรคก้าวไกลเสนอ นี่ผมวิตกกังวลนะ และขมวดท้ายด้วยว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าข้อตกลงเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลเข้าไปบริหารประเทศตามเจตนารมณ์ของประชาชนที่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ลงวันที่ 3 กรกฎาคม คำถามนะครับ คำถามมันมี ที่จะต้องถาม พี่น้องประชาชนทั้งหลาย เพราะข้อสำคัญของข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยมันมีอยู่2ข้อนะ ข้อที่3ก็คือเพื่อไทยจะต้องสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จให้ได้ นี่ข้อที่3ข้อที่4จะต้องมีการแก้กฎหมายตามที่พรรคก้าวไกลเสนอไม่ว่าจะเป็นการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมืองซึ่งก็ตีความหมายได้เยอะนะครับ คดีแสดงออกทางการเมืองนั้นก็ตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาเนี่ยจนกระทั่งถึงยุคสมัยกลุ่มราษฎร คดีที่เกี่ยวเนื่อง ซึ่งก็อาจจะตีความ เรื่องมาตรา 112 เข้าไปในกรณีนี้ได้เหมือนกัน เพราะการแสดงออกทางการเมืองในกรณีมาตรา 112 ก็มีเยอะ และต้องแก้ไขร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมนั่นหมายถึงว่าจะต้องแก้วิธีการแต่งตั้งโยกย้าย แม่ทัพนายกอง ซึ่ง สภากลาโหม มีหน้าที่ในการอนุมัติแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีเสียงเดียว หรือ ถ้าสองเสียงก็ต้องมีรัฐมนตรีช่วย แต่ฝ่ายแม่ทัพนี่ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศนี่สี่เสียงแล้ว ถ้ารวมกับปลัดกระทรวงกลาโหมมี5 รัฐมนตรีกลาโหมมี1เสียง ถ้าตั้งรัฐมนตรีช่วยก็มี2เสียง ลงมติเมื่อไหร่เหล่าผู้บัญชาการ จะชนะทุกครั้งเพราะมี4เสียงแน่นอนครับคือกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและกองทัพไทย ก็หรือกองบัญชาการทหารสูงสุดเดิม นี่เขาต้องการแก้ตรงนี้ และมีการต้องการแก้กฎอัยการศึกนี่การประกาศกฎอัยการศึกปัจจุบันเนี่ย คือให้แม่ทัพหรือผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกนี่หรือผู้บังคับการกองพันนี่ประกาศได้เลย นี่เขาต้องการแก้ว่าการประกาศกฎอัยการศึกนั้นต้องให้รัฐมนตรีกลาโหมหรือนายกรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ คาดหมายอย่างนั้นนะครับ ส่วนพรบรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนี่ย ซึ่งเขาต้องการจะให้ อำนาจของนายกรัฐมนตรีนี่มีเหนืออำนาจของผู้บัญชาการทหารบกซึ่งมีอำนาจเต็มในเรื่องของพรบรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร นี่หรือกอรมน ก็ต้องดูครับว่า 3-4 เรื่องนี้ มันจะเป็นชนวนเหตุ ให้เกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะ เรื่องของการไป ปฏิรูปกองทัพอย่างเต็มรูปแบบเลยนี่ก้าวไกลเอาไปยัดใส่ไว้ในข้อที่4เพื่อบีบให้เพื่อไทยจะต้องทำตามเขา ซึ่งผมก็มองว่าเพื่อไทยเขาไม่มีเรื่องอย่างนี้นะครับ นี่ยอมจริงหรือเปล่านี่ไม่รู้ ท่านทั้งหลายครับ เมื่อ เกมมันพลิก ก็ต้องบอกว่า ฝ่ายอำนาจรัฐเดิมนี่สะดุดนะครับนี่ต้องพูดกันตามความเป็นจริงเพราะ ขั้วอำนาจรัฐเดิมนี่เขาวางแผนไว้ว่า คนที่จะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นต้องเป็นคนของฝ่ายตนเอง ถึงแม้คนคนนั้นจะอยู่ในพรรค เพื่อไทยก็ตาม แต่เมื่อเปลี่ยนมาเป็น ท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยก็ต้องถือว่าผิดแผนนะ ผิดแผนขั้วอำนาจเดิมไม่ว่าขั้วอำนาจเดิมจะเอาใครขึ้นเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นลุงตู่กลับมาหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ต้องถือว่าเรื่องนี้ผิดแผนนะ ใครจะมองว่าเสียม้าแลกขุน ผมมองว่าไม่ใช่ เพราะ ถ้าหากว่า ประธานสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในฝั่งของคนที่ เลือกแล้ว312เสียงเนี่ย โดยที่ไม่ใช่คนของขั้วอำนาจนี้เนี่ย ขั้วอำนาจเดิมเนี่ย การเปลี่ยนผ่านอำนาจ ไม่ราบรื่นแน่นอนเพราะกำหนด ระยะเวลากำหนดช่วงเวลาไม่ได้ ต้องดูว่าในช่วงเช้าวันนี้นี่ กลุ่มขั้วอำนาจเดิมเขาจะฮึดสู้ไหม ถ้าฮึดสู้ ก็ต้องเสนอคนของตัวเองที่มีการตกลงกันไว้แล้วไปแข่งกับอาจารย์วันมูหมัดนอมาทา ถึงแม้ว่า หัวหน้าพรรค เพื่อไทยชลน่านศรีแก้วบอกว่าพรรคการเมืองอื่นไม่มีสิทธิ์ ที่จะเสนอคนของพรรคเพื่อไทย เข้าไปแข่ง ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่ในความเป็นจริงครับการเสนอชื่อสามารถเสนอชื่อได้ และหากผู้ถูกเสนอชื่อ ไม่ถอนชื่อตัวเองออก ชื่อนั้นก็ยังปรากฏอยู่ นี่ก็ต้องลุ้นกันครับ ว่าจะมีการเสนอชื่อ บุคคลอย่างท่านสุชาติตันเจริญเข้าไปแข่งกับอาจารย์วันนอร์ไหม นี่ก็ต้องชักสงสัยอยู่เหมือนกันครับแต่อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยรู้แล้ว